สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีกันนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้พาเพื่อนๆไปหาอะไรกินกันนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปร่วมทำบุญกับเราครับ ความตั้งใจของคลิปนี้จริงๆเนี่ย เราตั้งใจที่จะ เป็นสะพานบุญครับ แล้วก็รวบรวมบุญจากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ รวบรวมบุญรวบรวมปัจจัยรวบรวมน้ำใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ เพื่อนมนุษย์ ที่ยากไร้นะครับหรือว่าเจ็บป่วยนะครับ และอีกความตั้งใจหนึ่งของเราที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ อยากจะส่งกำลังใจส่ง ปัจจัยส่งอะไรต่อช่วยเหลือเคสนี้ต่อจากเราครับ เราจะพาเพื่อนๆไปดูหน้างานจริงๆและไม่ต้องมาส่งผ่านทางเรานะครับเราจะหาเบอร์โทรศัพท์หาเบอร์ติดต่อให้เพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถติดต่อกับทางนี้ได้หรือส่งความช่วยเหลือได้โดยตรงครับ แล้วก็ในช่วงเนี้ยที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยคือเรากำลังรอทาง พี่ๆมูลนิธินะครับมานำทางเราเข้าไปหาเคสนี้นะครับเพราะเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน ในช่วงที่รอเนี่ยเราก็ขออนุญาตแจ้งยอดเงินแล้วกันครับที่เพื่อนๆเนี่ยทั้งโอนมาทั้งใส่ซองมานะครับร่วมบุญช่วยเหลือมานะครับ นี่ครับ ยอดเงินเป็นนี้นะครับ 14,180 นะครับผม แล้วก็ ส่วนของ ข้าวของอย่างอื่นนะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับอยู่นี่เลย นี่นะครับก็จะเป็นแพมเพิร์สพอดีเคสเนี้ยเขาเป็นผู้ป่วย ติดเตียงด้วยนะครับก็เป็นแพมเพิร์สเป็นนมเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆน้ำเปล่านะครับที่เราเอาเข้ามาร่วมบริจาคนะครับ ยังไงก็อีกสักพักหนึ่งพี่ๆมูลนิธิมาเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อกันแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะครับ
Run.
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ของบริจาคเนี่ยเราเอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปเดินรอบๆบริเวณบ้านนะครับของพี่เขา แล้วเดี๋ยวจะพาไปพบกับพี่เขาด้วยครับ ไป อันนี้คือบริเวณบ้านนะครับของพี่ประกายดาวนะครับ ผู้ป่วยติดเตียง ยากไร้นะครับในเคสนี้ที่เรามา ร่วมด้วยช่วยเหลือส่งน้ำใจนะครับ นี่ผมจะพาเพื่อนๆดูรอบๆบ้านของเขากันนะครับ ตอนนี้ตัวบ้านนะครับเริ่มมีการซ่อมแซมนะครับ จากตอนแรกเป็นไม้นะครับผุพัง ตอนนี้พี่ๆมูลนิธิก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เปลี่ยนเป็นเมทัลชีทให้นะครับ ก็ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอาการป่วยติดเตียงของพี่เขาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ทุเลาลงไปนะครับ ก็ทำให้การ ที่พี่เขาจะออกไปทำงานไปรับจ้าง หรือไปหาปลาหาผักกลับมา ทานกันที่บ้านเนี่ย ก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ลำบากมากๆพอสมควรเลยครับตอนนี้ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไป นี่ครับ อันนี้เป็นในตัวบ้านแล้วนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วครับพี่แล้วก็ ก้าวต่อไปครับพี่ต้องดีขึ้น
มันก็คงไม่มีใครจะอยากเป็นแบบนี้หรอกนะ
ครับครับ
อาจจะเป็นเพราะเวรกรรมของพี่ตั้งแต่ชาติที่แล้วก็ได้
มัน จะเพราะอะไรก็ตามก็เราก็รับมันครับแล้วก็ เดินหน้าต่อนะครับพี่
ใช่
สู้ๆนะครับพี่
ค่ะ
ผมก็ทำได้แค่เนี้ยครับก็ เอาจากแรงใจเอา คนมาส่งให้พี่
ก็ขอบคุณมากๆที่มีน้ำใจมาเยี่ยม
ครับ ครับครับ
ก็ยังดีกว่าคู่กรณีเยอะ
ครับพี่
ที่ไม่เคยมีน้ำใจเลย
ครับพี่
เขาก็ อยู่หลังบ้านแต่ไม่เคยมาเยี่ยม
ครับ สู้ๆครับพี่สู้ๆนะสู้ๆนะครับ
ค่ะ คนเราเคยช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ
ครับพี่
พอมานอนติดเตียงก็เหมือนเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ความน้อยใจมันก็เกิดขึ้นนิดหน่อย
ครับพี่
และอย่าง ตั้งแต่พี่เป็นมา มันลำบากหลายๆคนหลายๆส่วน
ครับพี่
ทั้งแฟนทั้งน้องสาวแฟน เคยคือเขาเคยมีรายได้เขาก็ต้อง support มาที่เราทุกคนอย่างเงี้ย
ครับพี่
พอพี่มาเป็นคุณผู้ป่วยติดเตียง
ครับพี่
แฟนพี่เขาก็ต้องหยุดทุกอย่างเพื่อมาดูแลพี่
ครับพี่
Run.